สวัสดีจ้าทุกคน วันนี้ได้ไอติมฝรั่งชมพู น่ารัก ดูดิ ไม่เคยกินฝรั่งชมพูเลยอ่ะ คืออยากลองกินแล้วจะเป็นไอติมมันจะอร่อยขนาดไหน ฝรั่งสีชมพูข้างในเนี้ย เคยกินแต่เป็นฝรั่งขี้นก <laughs> ใครเคยใครรู้จักฝรั่งขี้นกมั่ง ฝรั่งชมพูแบบเนี้ยเคยเห็นในในคลิป มันก็มันเขาบอกว่ามันหวานนะ แต่เราก็ไม่รู้ว่ามันรสชาติเป็นไงไม่เคยได้กินอ่ะ อันนี้ Asian Delight ของดอยคำจ้าฝรั่งชมพู ให้ดูสี ชมพูชมพูในในกล้องอาจจะแบบมองไม่ออกค่อยเป็นสีชมพู มันจะออกโอรสโอรสอ่ะโอ้ยมันออกโอรสโอรสซะมากกว่า ไม่ออกชมพูจ๋าแต่หอม แต่ลืมไปว่าเพิ่งไปเพิ่งไปดึงฟันมาแล้ว กัดไม่เข้าอะทำไงอะให้มันละลายนิ่มอีกหน่อย โอ้ยอืม อืม อร่อยอะกลิ่นฝรั่งโคตรดีอะกลิ่นฝรั่งแบบ เป็นฝรั่ง ฝรั่งสุกอะหอม โอ้มีเม็ดฝรั่งด้วยเหรอเธอ เนี่ย มันเป็นขาวๆเม็ดฝรั่งเหรอ โอ้ยขอโทษที่แบบ กินไม่สะใจ จะอมแล้วดูดเอาก็เกรงใจ โอเค บอกแต่รสชาติง่ายๆว่า ดีดีดีกี่บาทเราลืมแล้วอะขยำบินไปแล้วเอะอะทิ้งเอะอะทิ้งเราดูแป๊บนึง Asian Delight ฝรั่ง ยี่สิบห้าบาทจ้า ยี่สิบห้าบาท อร่อยชื่นใจ อืมเลยค่อยๆกินทีละนิด ไปแล้วนะ บ๊ายบาย บ๊ายบายค่ะ กัดไม่ได้ก็ลูดเอาแบบเนี้ย <laughs> เป็นรอยฟันมา <laughs> ลูดเอา <laughs> กัดไม่เข้าแต่ลูดเอา <laughs> น่าสงสารเนาะ เหมือนเด็กน้อยแบบ ฟันเพิ่งงอกเคี้ยวไม่ได้ <laughs> อืมอ๋อเธอใหญ่ไป มีเปลือกเขียวๆด้วยให้รู้ว่าเป็นฝรั่งแท้ <laughs> ดูดิ เปลือกน่าจะเป็นเปลือกตอนแรกคิดว่าเม็ด อันนี้มันเปลือก มันเป็นสีเขียวอ่ะ